สวัสดีค่ะ ตอนที่เจอกันครั้งแรกหลังจากที่เจอกันวันนั้นนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ บางคนอาจจะคุยกันมาสักพักหนึ่ง แชทกันมาสักพักหนึ่ง แล้วก็ได้เจอกันครั้งแรกกันไปนะ เราจะมาเช็คความรู้สึกของคนคนนั้นกันดูนะคะว่า เอิ่ม เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ หลังจากที่ได้เจอกันวันนั้น ก่อนอื่นเป็นขอเช็คพลังงานของคุณกันดูก่อนนะคะ ว่าพลังงานของคุณนะคะ ตรงกับไพ่ในวันนี้หรือเปล่า ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้ แล้วคิดว่าตัวเองเป็นแบบนี้อยู่ในตอนนี้ คำทำนายนี้ก็อาจจะเป็นของคุณนะคะ The Fool ห้าเหรียญ The Sun แล้วก็ Queen of Pentacles ตอนนี้เหมือนตัวคุณอาจจะแบบว่า รู้สึกว่ายังมีความสุขเกี่ยว เอ่อ ยังมีความสุขในความเป็นโสด หรือว่ายัง ยังรู้สึกว่ายังไม่อยากที่จะ คอมมิต กับใครหรืออะไรแบบนี้นะ อืม เหมือนมีบางอย่างในตัวคุณน่ะที่คุณทำเอง อยู่กับตัวเองแล้วคุณค่อนข้างมีความสุข แต่ แต่แน่นอนล่ะ บางครั้งเรารู้สึกเหงาบ้าง มีอารมณ์เหงา มีอารมณ์รู้สึกว่าต้องการใครสักคนอยู่ใกล้ๆนะคะ แต่ด้วยความที่ในตอนนี้ energy ของคุณอาจจะมีความแบบ มีความเป็น Queen of Pentacles อยู่นะ คุณอาจจะมีอารมณ์ของคนที่แบบว่านิ่งเฉยนะคะ นิ่งเฉยอาจจะแบบไม่ค่อยให้ความรู้สึกหรือมี feeling อะไรมากนะเกี่ยวกับความรัก หรือในตอนนี้ตัวคุณเองที่นิ่งที่เฉยไป อาจจะต้องการความชัดเจนอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ กับคนที่อ่ะคุณเพิ่งจะไปเจอกันนะคะ หรือว่าในตอนนี้คุณค่อนข้างที่จะแฮปปี้ในพื้นที่ของตัวเอง คุณรู้สึกว่า ยังไม่อยากจะดีลยังไม่อยากที่จะผูกมัดอะไรกับใครทั้งนั้นในตอนนี้นะ เออ อารมณ์เหงามันก็มีบ้างแหละ แต่อารมณ์ที่เหมือนว่าคุณอยู่คนเดียวแล้วคุณรู้สึกสบายใจมากกว่านะคะ นะ เออ ไม่อยากจะดีลกับเรื่องความรักหรือว่าเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครในตอนนี้มากนักนะ อืม นะคะ เหมือนแบบว่าจริงๆแล้วตอนที่คุณไปเจอกับเขาอะ ก็ดูจะแฮปปี้ ก็ดูจะโอเคนะ นะ แต่ตัวคุณอาจจะไม่ได้แสดงออกอะไรให้เขาเห็นมากนัก เพราะว่าในความนิ่งของคุณแล้วคุณค่อนข้างที่จะ มี self confidence ค่อนข้างสูง มีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ ตอนเจอกันก็คุยกันดีอยู่แหละ เออ แต่ในตอนนี้อาจจะรู้สึกแบบเงียบๆหายกันไปบ้างระหว่างคุณกับเขานะ อาจจะเป็นเพราะตัวคุณเองด้วยนะคะ ที่เป็นคนที่นิ่ง เนาะ อ่ะ งั้นเรามา มาเช็คความรู้สึกเขาดูว่าหลังจากที่เจอกันครั้งแรกวันนั้นเขารู้สึกยังไง โอ้โห Two of Cups ขึ้นมาเลยอ่ะ เขาชอบคุณ <laughs> นะ The Hermit นะคะ Seven of Wands นะ The Emperor คนคนนี้เขาชอบคุณแหละนะ เขาชอบคุณ เขารู้สึกว่าคือคุณคือคนที่รู้สึกว่าทำให้เขารู้สึกดี ทำให้เขารู้สึกใจฟู รู้สึก connect กับคุณวันนั้นน่ะ ที่ ที่แบบเขา สิ่งที่เขารู้สึก เหมือนเขาชอบคุณมากกว่าที่คุณชอบเขาอะ เอางี้ดีกว่านะ การที่เจอกันวันนั้นนะคะ คุณเองอาจที่จะแบบไม่ได้ชอบเขามากอะ เออ การแสดงของคุณมันเลย มันเลยเหมือนแบบนิ่งใส่เขาหรืออะไรอย่างเงี้ย ห่างหายไปกับเขานะคะ แต่คนคนนี้เขา เขาแบบเขารู้สึกได้ว่าคุณนิ่ง นะคะ ว่าคุณนิ่งให้เขา นิ่งใส่เขานะคะ เขารู้สึกว่าตอนนี้เหมือนเขาพยายาม เหมือน เหมือนเขา เหมือนเขา เขาคิดประมาณว่าตัวคุณอาจจะมีกำแพงหรือต่อต้านอะไรในตัวเขาหรือเปล่า ตัว ตัวคนคนนี้คุณที่ ที่ไปเจอมาเนี่ยอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษานะคะ หรือว่าอาจจะมี จะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณค่อนข้างเยอะนะคะ หรือบางคนอาจจะทำงานในตำแหน่งหน้าที่การงานที่ค่อนข้างดีเนาะ เขาเป็นคนที่จริงๆแล้วเขาดูเป็นคนที่เชื่อมั่นและมั่นคงนะคะ เป็นคนที่ดูแบบทำอะไรแล้วจริงจังนะ มีอารมณ์ของคนที่ อาจจะนิ่งไปบ้างอะไรไปบ้างนะ แต่ตัวเขาอะรู้สึกดีกับคุณมากๆเลยนะ มี Two of Cups ขึ้นมาใบแรกนะ เออ เขาเจอคุณแล้วเขารู้สึกว่าใช่ เขารู้สึกว่าชอบนะ บางคน บางทีคนคนนี้นะคะ ถ้าคุณติดตามโซเชียลมีเดียกันอยู่ เขาก็แอบเข้ามามองคุณ เข้ามาส่องคุณอะไรแบบนี้เหมือนกันนะ อยากจะรู้ว่าคุณเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เจอกันวันนั้น เบนก็ไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะยังคุยกันเยอะไหม หรืออะไรยังเยอะไหม เพราะ energy ของคุณดูคุณไม่ค่อยแคร์อะไรกับ กับเขามากนักอะ เออ เขาอาจจะไม่ใช่คนที่ตรงสเปคของคุณนะคะ เออ นะ คุณก็เลยแบบ อืม เงียบใส่เขาไป แต่เขาแน่ๆเลย เขารู้สึกดีกับคุณมากๆเลยอะ โอ้โห แบบเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาอะ มี The Empress ขึ้นมา เขาแบบอยากจะดูแลคุณ เขาอยากที่จะแบบเข้าหาคุณ เนี่ย Ten of Cups เขาอยากที่จะแบบ เขาอยากจะแบบ มีความสุขกับคุณน่ะ เออ อยากจะแบบทำอะไรแบบ ทำอะไรกับคุณต่อไปนะ เออ อยากจะสานสัมพันธ์ต่อไปอ่ะ เออ อยากจะมีครอบครัวที่มีความสุขกับคุณ The Empress The Emperor นะคะ Ten of Cups แล้วก็ Two of Cups ขึ้นมา เขาชอบคุณมากกว่า มากกว่าที่คุณชอบเขาจริงๆนั่นแหละนะ นะคะ นะ นี่คือสิ่งที่เขารู้สึก คือเขาแบบรู้สึกว่าใช่กับคุณ แต่คุณอาจจะรู้สึกว่าเขายังไม่ใช่นะ สำหรับคุณก็ได้นะคะ โอเค วันนี้ขอบคุณมากๆที่ตามชมกัน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ